สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ อี พี นี้มาอัปเดตการจราจรถึงทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดช่วงเวลาบ่ายสามโมงของวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ดโอ้ท่านผู้ชมเห็นบ่ การจราจรลงเขาช่องตะโกปริมาณรถหนาแน่นมากๆเลยช่วงนี้โหจังใดกะขอให้ทุกทนทุกคนทุกทนมาท่านได้ทนแท้รถติดทุกคนทุกท่านขับขี่รถด้วยความระมัดระวังอย่าเปิดช่องจราจรพิเศษขึ้นมาเองเห็นบ่กลวยที่วางไว้อยู่ขวามือน่ะอย่าขึ้นไปเด้อรถขึ้นมานี่ต่ำเลยเด้อเออระมัดระวังแม่แต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นกะ ตอนนี้ เร่งระบายขาลงเปิดช่องทางพิเศษเพื่อเร่งระบายรถขาลงเขาช่องตะโก เจ้าหน้าที่เพิ่นนี่เฮ็ดงานสุดยอดอีหลีแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะทุกคน เพิ่นน่ะรถลังไหลกำลังจะลงเขาช่องตะโก เออเจ้าหน้าที่เพิ่นจะค่อยระบายเรื่อยๆเห็นบ่นี่ระบายไปเรื่อยๆสี่เลนแม่นบ่นั่นสามเลนสี่เลนแต่เขาช่องตะโกมันเหลือสุดท้ายแล้วเหลืออยู่สองเลนมันได้ไปแย่กันอยู่หม่องคอขวด <laughs> เอาให้กำลังใจทั้งคนขับรถให้กำลังใจทั้งเจ้าหน้าที่ให้กำลังใจทั้งจิตอาสาให้กำลังใจทั้งตัวแอดเองวะ <laughs> เอาค่อยๆไปค่อยๆมาทุกคนเดี๋ยวก็ฮอดแล้ว ซ้ำภาษาไอ้ระยองชลบุรีกรุงเทพนี่เนี่ยเออนี่ นี่เด้เจ้าหน้าที่เพิ่นระบายรถเข้าเดียวทุกคนโอ้สุดยอดสุดยอดเจ้าหน้าที่นี่สุดยอดขนาดเลยระบายรถเห็นบ่แต่ว่าเดี๋ยวกลับมาเติมอีกประมาณหกโมงห้าโมงหกโมงเดี๋ยวผมจะบินโดรนให้เบิ่งอีกรอบนึงมาเติมก็ค่อยๆเบิ่งแต่ว่าจังใดก็ค่อยๆไปเด้อพี่น้องครับขี่ปลอดภัยครับผมคลิปนี้